สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูเบื้องหลังการผลิตม่านม้วนภายในโรงงาน KC กัน ปัจจุบันโรงงานเรามีเครื่องจักรที่ทันสมัย ผลิตงานได้รวดเร็ว แม่นยำ รองรับความต้องการได้เป็นจำนวนมาก ในส่วนของเครื่องจักรที่ใช้สำหรับการตัดผ้า แม่นยำด้วยแสงเลเซอร์ ตัดได้ทุกแกนโดยไม่ต้องหมุนผ้าให้เสียเวลา หากสังเกตจะเห็นว่าเวลาลงใบมีด ผ้าแนบชิดไม่กระโดด เพราะมีระบบดูดผ้าให้แนบชิดกับโต๊ะขณะลงใบมีด ถัดมาเครื่องตัดด้วยเลเซอร์ จุดเด่นอยู่ที่เลเซอร์ความร้อนจะซีลขอบผ้าทำให้ชิ้นงานเนียนไม่มีเศษไม่มีขุย ใช้งานสำหรับตัดม่านม้วน 2 ชั้น Magic Screen เป็นหลัก หลังตัดเสร็จจะถูกส่งมาที่สถานีการประกอบ โดยจะมีอีกทีมเตรียมชุดรางไว้ พร้อมสำหรับประกอบเข้าด้วยกัน อุปกรณ์ต่างๆจะถูกประกอบเข้าตามที่ลูกค้าระบุไว้ในใบออเดอร์ งานที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยจะถูกส่งต่อมาที่สถานี QC ตรวจเช็คการทำงาน ขนาด สี และตำหนิอย่างละเอียด หากพบข้อผิดพลาด งานจะถูกคัดออกจากรายการผลิตในทันที เรามีเครื่องตรวจเช็คจำนวนมาก เพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าทุกชิ้นได้รับการตรวจสอบ และผ่านมาตรฐานอย่างแน่นอน หลังจากตรวจสอบเรียบร้อย ชิ้นงานจะถูกส่งต่อมาที่สถานีการแพ็คเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการขนส่ง พร้อมระบุข้อมูลสถานที่จัดส่งปลายทาง ก่อนที่จะมีพนักงานขนส่งเข้ามารับสินค้าต่อไป นอกจากนี้เรายังมีบริการสกรีนม่านม้วน โดยลูกค้าสามารถเลือกรูปแบบลวดลายที่ต้องการได้เอง เราพร้อมรองรับทุกความต้องการด้วยโรงงานและคลังสินค้าขนาดใหญ่ พร้อมสร้างความเชื่อมั่น ว่างานทุกชิ้นที่ผลิตออกมา จะตรงตามมาตรฐานที่ลูกค้าต้องการอย่างแน่นอน